ลาตั้งที่ปาดแก้วกระจกแว่นยังเงา ลาเด้อเสาหอคอย คอยอยู่ดี เด้อเมืองกว้าง จางปางก่อนขี้ฟ้า คันนางอัวสิสั่งลา นางเลยบายไหมน้อย พันคอขึ้นงา เอิ้นสั่งลาแจ่มเจ้า ผู้รู้เงาดอกผู้หมาย ละน้องสิตายจากอ้ายขึ้นสู่เมืองสวรรค์ อาจารย์เพิ่นก็เป็นคนจริงจังจริงใจ อุปนิสัยใจคอของเพิ่นนับว่าเพิ่นเป็นบุคคลที่มีเมตตากรุณาต่อบ้านต่อเมืองและก็ผลงานต่างๆ ทุกสิ่งในสังคมต่างๆ อาจารย์เพิ่นนี่สิเป็นผู้มีอุปการะคุณทุกๆ อย่าง แม้แต่เรื่องในหมู่บ้านลูกน้องทุกคน เพิ่นเป็นคนหนึ่งนี่ ชื่อเสียงเพิ่นกะโด่งดังมาตั้งแต่เพิ่นก็รู้จักเพิ่น แต่กี้เพิ่นก็อยู่เขตทางเมืองอุบล เพิ่นมาอยู่บ้านนี้แล้วก็เลยมามีอยู่นี่หลาย เท่าที่รู้จักมาก็นับว่าเป็นอาจารย์ผู้ที่มีจิตใจงดงามหลายๆ เอื้อเฟื้อต่อลูกน้อง ผลงานแต่ละผลงานสร้างขึ้นมาก็รู้สึกว่าสิดีมากๆ เอื้อเฟื้อต่อลูกน้องทุกผู้ทุกคนนี่ แบบว่าความอบอุ่น หาอาจารย์แบบนี้ก็สิหลายอยู่กัน แต่ว่าอาจารย์นี่นับว่าเพิ่นเลิศและวิจิตรประเสริฐแล้วล่ะค่ะ เท่าที่ฉันรู้จักมา
ผมก็ในนามหมอแคนคำหล้า ศรีจันทร์ คือก็เป่าแคนมาโดนละ ได้ประจำกับอาจารย์คำเกิ่งนี่ละ มาโดนนานตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ว่า 50 กว่าปีละ ดำเนินนำกันมา ได้อุปละกันมา อันใดอันใดก็แล่นหากัน อาชีพที่หมอลำหมอแคนนี่ก็เลยได้หากินนำกันมาทุกสิ่งอย่าง ได้ฮักแพงกันเต้าคู่เมื่อก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้อยู่ เรื่องเสียงลำเสียงแคนนี่ อาจารย์คำเกิ่งและผมหมอแคนคำหล้าคงสิบ่มีหยังหลาย คือสิมีเท่านี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ
คำเกิ่ง ทองจันทร์ หรือนายคำแอ ทองจันทร์ เป็นบรมครูผู้สร้างสรรค์เพลงลูกทุ่งอีสาน มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีชื่อเสียงหลายคน บ่ว่าสิเป็นสาธิต ทองจันทร์ เอ๋ พจนา เดือนเพ็ญ อำนวยพร แมน มณีวรรณ และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหา เป็นศิลปินชั้นแนวหน้าของภาคอีสาน เป็นบทเพลงจากปลายปากกาของคำเกิ่ง ทองจันทร์ สร้างชื่อเสียงให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมาก และสร้างยอดเทปถล่มทลายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศหลายชุด ทางการบันเทิงของครูคำเกิ่ง ทองจันทร์ โดยได้รับการผลักดันจากครูสุพรรณ ชื่นชม ครูเพลงชื่อดังของภาคอีสาน เป็นจุดเริ่มต้นที่เฮ็ดให้คนได้รู้จักคำเกิ่ง ทองจันทร์หลายยิ่งขึ้น ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับวงการบันเทิงอีสาน ครูคำเกิ่ง ทองจันทร์ ได้สร้างสรรค์งานเพลงงานกลอนลำบ่มีมื้อหยุด ใช้เวลาหลังจากการพักจากการทำไร่ทำนา ซึ่งสิหามุมสงบเขียนเพลงเขียนหมอลำใหม่ๆ กับลูกศิษย์ลูกหาอย่างต่อเนื่อง เอกลักษณ์สำคัญของงานครูคำเกิ่ง ทองจันทร์ ก็คือสิบ่มีเพลงสองแง่สองง่าม แต่สิมีความงดงามทางด้านความฮักและอารมณ์ขัน สำหรับด้านรางวัล ครูคำเกิ่ง ทองจันทร์ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองคำพระราชทานในปี 2540 โดยเขียนกลอนลำให้สาธิต ทองจันทร์ ในชื่อกลอนว่าสู้เพื่อใคร สาธิต ทองจันทร์ฮ้อง
สายลมล่อง พัดผ่านจากทิศอุดร หนาวแน่นอน เมื่อฝนอำลาฟ้าสั่ง
กลอนลำ และบั้นปลายได้กลับมาร้องหมอลำ เอิ้นว่าลำแคนเต้าเดียว กับแจ่มนภา เพชรพลาญชัย ตั้งวงหมอลำซิ่ง และก็เฮ็ดหมอลำวงใหญ่ๆ ให้กับสาธิต ทองจันทร์ เดือนเพ็ญ อำนวยพร เอ พจนา เป็นเถ้าแก่นายห้างของค่ายเพลงทองจันทร์โปรโมชั่น โดยมีห้างกรุงไทยออดิโอเป็นผู้ร่วมจำหน่าย โด่งดังสะเทือนฟ้าสะเทือนแผ่นดินมาแล้ว พญาอินทรีอีสาน คือฉายาที่เขายกให้คำเกิ่ง ทองจันทร์อย่างสมศักดิ์ศรี และแล้ววันที่ 10 เมษายน 2556 วัย 66 ปีย่าง 67 คำเกิ่ง ทองจันทร์ก็ได้เจอกับโรคร้าย มรสุมชีวิตครั้งสุดท้าย บ่สามารถผ่านไปได้ ครูเพลง ครูหมอลำ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ จากเฮาไปด้วยโรคที่หลายๆ คนบ่ต้องการปรารถนา โรคมะเร็งได้พลัดพรากเอาคำเกิ่ง ทองจันทร์ จากไปด้วยอาการสงบท่ามกลางความเสียอกเสียใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและก็ญาติพี่น้อง ที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอจงให้ดวงวิญญาณของครูหมอลำผู้ยิ่งใหญ่ สู่สรวงสวรรค์ ทะยานไปเป็นพญาอินทรีอีสานทุกภพทุกชาติไป ชั่วกาลนานเด้อ คำเกิ่ง ทองจันทร์
โอ้ยเด้นาง นักเลงโตกะบ่เป็นโกหางกิน นี่คือคนเดินดิน จังโกโตกินนักเลงจังพวกเจ้าบ่ทันสิ้นกินนม อย่าคิดลบเอาเสียงคมศักดิ์ศรี ให้เจ้าคุยไปตีแม่นบ่มีทางย้าน แดนอีสานเหยียบมาจนเบิดแล้ว บ่เห็นมีหน้าแมวเอาแข้วมายิง มายิงเห็นแต่แล่นแต่วิ่ง จังโกผ่านไป ไผๆ ดีในบอกสิ่ง ว่าเยี่ยมจริงๆ จังโกอีสาน บ่มั่วกุ๊กเกิ้งใบตาล เสภาขาบานโคกหวานหัวเดียว